สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสองนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้ชุดพระเลี่ยมกรอบมานะครับ พี่ได้ชุดพระเลี่ยมกรอบมานะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดในราคาเดียวเลยนะพี่นะองค์ละ สี่ร้อย บาท สามองค์พันนะครับ สี่ร้อย บาท สามองค์ หนึ่งพัน บาท พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลย ราคาเดียวเลยนะครับพี่วันนี้ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท สามองค์พัน ส่งฟรีนะครับพี่ปิดกี่กี่องค์ก็ส่งฟรีนะครับ ปิดองค์เดียวก็ส่งฟรี รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งมีรอยจานซ้ายขวา รุ่นแรกนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่สองนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามแปด ที่ระลึก แปดรอบ รายการต่อไปรายการที่สาม พระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จด้านหลังเขียนสร้างถวายขัวโต นะครับ รายการที่สาม รายการต่อไปนะครับ รายการที่สี่เดี๋ยวสักครู่นะครับ รายการที่สี่นะครับ เป็น เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงเนื้อดินนะครับ รายการที่สี่ รายการต่อไปนะครับ รายการที่ห้าเป็นพระอาผงกระดูกผีนะครับ รายการที่ห้า รายการต่อไปรายการที่หกนะครับ เป็นพระพรหมสี่หน้านะครับ ของหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพี่ รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเป็นขุนแผนพิมพ์คู่นะครับ ขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ระยองนะครับ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปรายการที่แปด อันนี้เป็นพระอากีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ฝังตะกรุดหนึ่งดอก รายการที่แปดนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้าเป็นพระพุทโธน้อยนะครับแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติม พระพุทโธน้อยนะครับผมแม่ชีบุญเรือนนะครับ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบรายการที่สิบเป็นหลวงปู่ทวดเตารีด รายการที่สิบนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดอีกหนึ่งองค์ รายการที่สิบเอ็ดนะครับผมด้านหลังเขียนว่าอาจารย์เฮง อาจารย์เฮงหรืออาจารย์ยืนยงครับเนี่ยอาจารย์นอง นี่ครับพี่ จังหวัดปัตตานี นะครับ รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสอง เหรียญหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ สองสี่เจ็ดสาม รายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง รายการที่สิบสาม นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโคนะครับผมสองสี่แปดสอง สี่ร้อยบาททุกรายการนะครับพี่สามองค์พัน รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้าเป็นเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิม รายการที่สิบห้านะครับผมปีหนึ่งแปด รายการต่อไปรายการที่สิบหก เหรียญหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อทองแดง เหลี่ยมกรอบฝังเพชร รายการที่สิบหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ด เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลังยันห้า รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญอ่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ รายการที่สิบแปดมีรอยจานซ้ายขวานะครับเหรียญจิกโกปีหนึ่งสอง รายการต่อไปรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเป็นพระผงสุพรรณ รายการที่สิบเก้านะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่ยี่สิบนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระคงลำพูน รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพระคงลำพูนนะครับเหนือดิน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง เหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกปีสามสอง รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หลังยันหนุมานปีห้าสามนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าอาสมเด็จสร้างถวายขัวโตอีกหนึ่งองค์ครับพี่ <coughs> รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหก เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่ยี่สิบหกด้านหลังมีรอยจาน รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกอีกหนึ่งเหรียญครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดรายการที่ยี่สิบแปดเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลังยันห้านะครับรายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบ เป็นอาปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับกนกข้างรายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระ ผงของขวัญปากน้ำภาษีเจริญเคลือบชะแลก รายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสอง เป็นพระอา อะไรนะ ขุดสะครับพี่ขุดสะรายการที่สามสิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะครับรายการที่สามสิบสามเป็นพระเลี่ยมกรอบเหมือนกันแต่ขออนุญาตนอกเหนือราคานะครับพี่อันนี้ราคาคนละราคากันนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดกลัดไม้ขีดหรือหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะครับ รายการที่สามสิบสามนะครับต่อจากนี้เป็นชุดพิเศษมีประมาณ หกเจ็ด รายการนะครับพี่นี่ครับ เอา หนึ่งพัน บาทครับพี่ นะครับรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่สามสิบสี่นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เอาองค์ละ หนึ่งพัน บาทครับพี่ นี่ครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้าเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมลงยา รายการที่สามสิบห้านะครับชุดพิเศษท้ายคลิปนะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบหก จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ รายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยสองสี่ห้าเก้า รายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบแปดเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออี รายการที่สามสิบแปดนะครับเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีสองสี่เจ็ดสาม หนึ่งพันบาทนะครับเป็นเนื้อเปียกทอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญฉลุ หลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ รายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สี่สิบนะครับเป็นพระสมเด็จ รายการที่สี่สิบนะครับพระสมเด็จนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่ หนึ่งพัน บาทนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ มีองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับสามองค์พันมีทั้งหมดสามสิบสองรายการนะครับแล้วก็รายการที่สามสิบสามถึงรายการที่สี่สิบเป็นชุดพิเศษองค์ละ หนึ่งพัน บาทเผื่อมีพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณครับ